ทำไมมัดมันเก่งขึ้นวะตอนนั้นยังเล่นแบบมือซ้ายยังไม่ได้เลย ไอ้ยมือขวายังไม่ได้เลยทำไมเก่งขึ้นวะจากตอนนั้นเล่นมือขวา
อะไรนะ
โอ้โหพี่ดูความติดเกมของมัน
เออมันเล่นทั้งวันอ่ะ
เฮ้ยเล่นแป๊บๆไง
เออน่ะมันเล่นเหม่อๆเลยนะมันไม่ได้เล่นแบบจริงจังนะ
อะไรแป๊บแป๊บแป๊บมาเล่นนะ ไม่ใช่แป๊บแป๊บเลิกแป๊บแป๊บมาเล่น
อืมแป๊บๆเล่น
โอ้ first blood เวรกรรม สักตัวมัดเอาสักตัว
โอ้ย
ปาระเบิดไฟทีอย่างเงี้ยไม่ปา ปาไปปาไป
ไม่มี
เอ้ย
เป็นไงเป็นไง
ติดเชี่ยอะไรวะชิบหาย
เฮ้ยรถอะไรวะ
ระวังซ้ายนะระวังซ้ายนะระวังซ้าย
โอ้โหเหี้ยข้างเข้า
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โหมันขนาดนี้ก็ไม่ไหวหรอก
ล
ทั้งซ้ายทั้งขวา
้อมจับ ล้อมจับกันเราเป็นฆาตกรอ่ะ
เราไม่ไปแล้วไหม
กูผิดอะไร
เอะ
โอ้มัด
เดี๋ยวก็โดนหลังถ้าเรามาบีถ้าเอหลุดยังไงก็โดนเข้าหลังอยู่ดี
เอาบีดีกว่าโอ้โห
โอ้
อยากไปบีมากเลยอ่ะมันเงียบกว่า
พวกมึงนี่เนาะ
อืม
เอาตัวเองไม่รอดแล้วก็ พาคนอื่นเขาไปตาย
ตาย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 หนึ่งตายหนึ่ง
วางวางวาง
กูละกลัวหลังเข้าชิบหาย
อืมคนมันเก่งหลังเข้าจริงๆด้วย
โอ้ย
เฮ้ยไม่ตายใช่ไหม
โอ้โห
โอ้โหอะไรวะ ไอ้ชิบหายเอ้ยไม่ตาย
โอ้ยแพ้แล้ว ชิบหายยังวิ่งไปไหนไม่ได้
แม็กเอาวิญญาณแม็กคืนมา
ไม่
ไม่
ไม่น่าวิ่งตาม
ไม่เอาไม่ไปเอโว้ย
พิมพ์ดิไม่ไปเอ
ไอ้ห่านี่อยู่ที่ระเบิดอีกแล้ว
โอ้โหมันจะไปเออะไรหนักหนา
ไปบีบ้าง
กันเอ
ไปเอก็ไปตาย
หรือว่าเราจะไปบีดีวะ
เขาเรียกว่าการเว้ย
หนูเปิดไม้บอกมัน
น่ารักที่สุด
อืมตัวหน้า พวกมึง
โอ้โหมันบุกอะไรขนาดนั้นวะเดี๋ยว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 แป๊บนึงนะ
ไม่มีสมอง โอ้โหโคตรเยอะแม่งมาทำไมกันนักหนาวะ
อยู่หลังเหรอ
แล้วก็อยากจะมากันจริง
ไอ้ย่าโดนระเบิดตัวเองอ่ะ
โอ้ยเหี้ยหลังเข้า
ใช่ใช่ก็มัดโดนแล้วไง
อร่อยเลยดิ
เห็นแล้วแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ว่ะ
สามตัว
อร่อยเลยเหี้ยแบบมากินฟรีๆเลย
ไป
พี่เบมเอาระเบิดดิ
เอาเดี๋ยวเอาเอง
ไป ทีนี้นั่งไปบี พวกเวน
เออ
เอ้าเหี้ย
แล้วใครไปเอวะ
เหมือนดง
ไปแล้วไปบีแล้ว
อุ้ยมาประตูทางที่เรามา
โอเคโอเคโอเค โอ้โหตายสองเลยวะ
ไปแล้ว
ชิบหายเอ้ยใครจะไปสู้ได้วะคนเดียว
เออ มีเวลาแก้ตัวอยู่
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยสูสีก็อาจจะชนะก็ได้ใครจะไปรู้
วิ่งไปเอทั้งสามตา
ไปไหนเราอะ
อย่าโทษคนกันเอสิพี่โอ้โห
ไม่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  ไม่ได้กันเอแต่หมายถึงตัวบุกเออ่ะมันวิ่งไปคนเดียวไงมันน่าจะรอเพื่อนด้านหลังบ้าง
คนมันเก่ง
คนมันเก้งต้องพูดอย่างนี้ดิ
ฆ่าได้ไม่คนฆ่าไม่ได้ไม่มีสิทธิ์พูด
ได้
อย่าโดนเข้าหลังจะขำให้ดูนะ
อ้าวทำไมตายสองวะ
โอ้ยเจ็บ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  ไล่ขวานแล้ว ยิงมัน
โอ้ยยิงไม่โดน ก็บอกว่าอยากพูดก็ชอบพูดอ่ะ
อย่าซีเรียสสิ แพ้ก็แค่เราเล่นกากกลัวอะไร ตายดิพี่เฟรม
เอามันเอาบ้างเอาบ้าง
ปืนหมด อ้าย
เฮ้ย แมวหนูไม่อยู่เนี่ย
หนูล่าเริงใช่ปะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว แมวไม่อยู่ก็เลยเล่นไม่ออกอ่ะ
เออชอบอย่างนั้นนะให้แมวแบบโอ้โหผู้หญิงยิงด้วยเจ็บ โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
ผู้หญิงทั้งนั้นเลย
ผู้หญิงติดอันดับสองคน
โอ้โห
เฮ้ยพี่เฟรมพี่เฟรมมันไม่ใช่ผู้หญิงมันพวกมีดุนเชื่อผม
เออก็คือปลอบใจเองว่างั้น
อีกตาแก้แค้น
หน้าตายังไงก็ดูเป็นผู้หญิงมากๆแบบผู้หญิงที่แบบไม่ใช่เน็ตไอดอลอ่ะ
แกแกหน้า
ผู้หญิงจริงๆมากๆเอามีดุนก็ได้
หญิงวิดุน